Tommy Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast อี พี ที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ BNK48 เป็นวงไอดอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้ รายการโทรทัศน์ที่ออกไป มักจะมีเสียงตอบรับในทางที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไป ในพอดแคสต์ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึง สิบ รายการโทรทัศน์ที่ทำให้ทุกคนรู้จักวง BNK48 จะมีรายการอะไรบ้างที่ทำให้ทุกคนรู้จักน้องๆ BNK48 ไปชมและไปฟังกันได้เลยครับ รายการที่หนึ่ง BNK48 Senpai รายการนี้ออกอากาศณวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทางช่อง สาม เอส ดี รายการนี้เป็นรายการที่ตามติดเบื้องหลังของ member ทุกคน ว่ากว่าจะเป็น member ในวงนี้ได้ จะต้องผ่านอะไรมาบ้าง รวมถึงกิจกรรมที่ member ทำร่วมกัน รายการที่สอง BNK48 Show รายการนี้ออกอากาศณวันที่ เก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทางช่อง สาม เอส ดี รายการนี้เป็นรายการ วาไรตี้เกมโชว์ แข่งขันเป็นทีม ในแต่ละเกม มันจะสุดแสนน่ารักไปทั้งหมด ถึงแม้อาจจะดูวุ่นวาย และการส่งเสียงกรี๊ดกราดอย่างดังก็เหอะ แต่คนที่ดูรายการนี้สามารถทำให้อมยิ้มกับความน่ารักของ member ที่มาเยือนรายการนี้แน่นอน รายการที่สาม เพื่อนร่วมทาง The Journey รายการนี้ออกอากาศณวันที่ หก มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นรายการที่ member ไปใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับเสียงดนตรี โดยมีปัน แจน จะปรากฏใน อี พี ที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด แล้วก็ อี พี ที่ สิบสาม ส่วนแก้วและตาหวานจะปรากฏใน อี พี ที่ แปด ถึง สิบสาม นะครับ รายการที่สี่ Tonight the Night คืนสำคัญ เทปนี้ออกอากาศในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางช่อง สาม เอช ดี รายการนี้เป็นรายการที่พาแขกรับเชิญมาพูดคุยในเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้ ซึ่งในเทปนี้ทางรายการได้เชิญ BNK48 พร้อมกับครูเอ๊ะ ได้พูดคุยในเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับวง BNK48 ว่ามีที่มาเป็นอย่างไร และในรายการนี้ก็มีช็อตเด็ดที่น่าจดจำอยู่ไม่น้อย อย่างเช่น ชื่อฉายาของ member แต่ละคน
ขอขอขอสักคนชัดๆฉายาอะไรนะ สุรเชษฐ์เหรอ อะไรเชษ เชเช่ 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 เดี๋ยวนะผมตกใจผมตกใจ เฮ้ย เมื่อก่อนน้องก็ชื่อสุรเชษฐ์เหรอวะ
การโยนคำถามให้น้องเนยตอบ
ที่ไหนนะคะ เอ็มควอเทีย ตั้งอยู่ที่ เอ็มควอเทียชั้นอะไรอะ ชั้นอะไรคะเริ่มคือแบบจะ test
นี่หล่อนเคยจำอะไรบ้างไหมยัง
อยาก test ดูไงว่าแบบใครเคยไปไม่เคยไปบ้าง
อ๋อ โอเค
หกเพลงครับ มีอะไรบ้าง
เนยเดี๋ยวคำถามเนยก่อนเลยเนยมีเพลงอะไรบ้าง
เนยรู้นะจำได้ไหมเนย
มันอยาก มันอยากจะรู้ มีเพลงอะไรบ้าง
มีเพลงไอตากาตาอยากจะได้พบเธอ
อ่าอ่า
มีเพลงโอเกไดมอนด์ก็ชอบให้ดูว่าชอบ แล้วก็มีเพลงอะไรอ่ามีเพลงสามร้อยหกสิบห้าวันกับเครื่องบิน
อ๋อ
หันมามองหน้าเจเนด้วยค่ะ
กระดาษ
จังหวะนาเน็กโขกไม้ใส่หัวปัน และรายการนี้แหละที่ทำให้ผมได้รู้จักน้องเนยเป็นครั้งแรก และเป็นรายการแรกที่ผมรู้จัก BNK48 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รายการที่ห้า ปริศนาฟ้าแลบ เทปนี้ออกอากาศในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง Workpoint เป็นรายการที่ตอบคำถามความรู้แบบกวนๆ พร้อมกับการขึ้นกระเช้า แบบขึ้นขึ้นลงลง โดยต้องตอบคำถามถึง สิบ ข้อ ถึงจะชนะในรอบนั้นๆ แต่ถ้าตอบผิดจะต้องลงกระเช้าแล้วเริ่มต้นใหม่ทันที และในเทปนี้เชอปรางออนปัน ได้เป็นตัวแทนของวง BNK48 มารายการปริศนาฟ้าแลบ ซึ่งเทปนี้ทุกคนจะได้เห็นการตอบคำถามที่ทำให้ทุกคนรวมไปถึงตัวผมเอง จดจำไม่มีวันลืม ถึงแม้น้องๆอาจจะแข่งแพ้ก็ตาม แต่ก็ได้ใจทุกคนไปเต็มๆครับ รายการที่หก Victory BNK โฟร์ เอท รายการนี้ออกอากาศในวันที่ สาม มกราคม ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง Workpoint ถ้าใครได้ดูรายการ BNK48 Show มันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นรายการ Variety Show ที่แบ่ง member เป็น สอง ทีม ได้แก่ทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงิน โดยมีแขกรับเชิญแต่ละสัปดาห์ ส่วนรายละเอียดของรายการนี้นะครับ ผมได้ทำ สิบ เรื่องที่น่าสนใจของรายการ Victory BNK forty-eight เรียบร้อยนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ปุ่มไอด้านบนขวามือ และอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เรียกได้ว่ารายการนี้จะมีช็อตเด็ด ฮาฮา ช็อตเด็ดสนุกสนาน มีเศร้า และมีการเสียอาการ
เงย
มีช่วงที่แสดงความสามารถต่างๆ มันก็จะอยู่ในรายการนี้ทั้งหมดเลยนะครับ รายการที่ เจ็ด I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ เทปนี้ออกอากาศในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง Workpoint เป็นรายการที่ให้นักร้องรับเชิญค้นหานักร้องปริศนาที่ร้องเพลงเพราะให้ได้ใน เจ็ด หมายเลข โดยมีนักสืบทั้ง ห้า คนค้นหานักร้องปริศนาด้วย ซึ่งในเทปนี้ทุกคนจะได้เห็นช็อตเด็ด สนุกสนานมากมาย รวมไปถึงนักร้องปริศนาเสียงเพี้ยนอีกด้วย รายการที่ แปด ตีสิบเดย์ เทปนี้ออกอากาศในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง สาม เป็นรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่อยู่มานาน ยี่สิบสี่ ปี ในเทปนี้เราจะได้ฟังเรื่องราวที่ทุกคนไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับ BNK48 รวมไปถึงการร้องการเต้นอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงช็อตเด็ดที่สุดของเทปนี้ก็คงหนีไปไหนไปไม่ได้นั่นก็คือการที่เฌอปรางจับจิ้งเหลนแบบใกล้ชิดมากๆ จนคนอื่นเนี่ยหนีจนขี้หดตดหายทันที รายการที่ เก้า davinci เกมถอดรหัสซีซั่นสอง เทปนี้ออกอากาศในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันที่ หนึ่ง สี่ถึงห้า วันที่ เจ็ดถึงแปด สิบเอ็ดถึงสิบห้า และ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง สาม เป็นรายการเกมโชว์ โดยจะให้ผู้เข้าแข่งขันทายภาพปริศนา แล้วทายคำเป็นพยางค์ ซึ่งในเทปนี้ BNK48 เข้าร่วมทั้งหมด สิบหก คน มาแข่งขันกันเพื่อหาผู้ชนะที่เก่งที่สุดในบรรดา BNK48 ทุกคนจะได้เห็นช็อตเด็ดในตำนานที่ไข่มุกได้ทายคำ จนมีคนดราม่ากันยกใหญ่ ไม่เชื่อไปดู
อบอบใส่ไม้ค่ะ ป้ายเป่าหลง
และตอนนั้นก็น่าสงสารอยู่เหมือนกัน รายการที่ สิบ แฟนพันธุ์แท้ BNK48 เทปนี้ออกอากาศในวันที่ ห้า และ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง Workpoint เป็นรายการเกมโชว์ที่ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆทุกสัปดาห์ โดยผู้เข้าแข่งขันจะตอบคำถามในรูปแบบ สาม วินาที ถามตอบ จิ๊กซอว์ และคุณสมบัติ โดยปกติแล้วผู้เข้าแข่งขันในรายการแฟนพันธุ์แท้จะต้องมีทั้งหมด ห้า คน แต่ในเทปนี้กลับมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบ คนเลยทีเดียว ถือว่ามากที่สุดในบรรดาเรื่องต่างๆที่เข้ามานะครับ จบไปแล้วกับ สิบ รายการโทรทัศน์ที่ทำให้ทุกคนรู้จักวง BNK48 จริงๆแล้วอาจจะมีรายการโทรทัศน์ที่นอกเหนือจากที่ผมพูดมา แต่ไม่ได้ใส่ในคลิปนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วรายการโทรทัศน์อะไรที่ทำให้ทุกคนรู้จัก BNK48 คอมเมนต์มาได้ครับ ผมอาจจะทำเป็น part สองในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ